สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลานะคะ เป็นการดูดวงความรักตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศี อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ในท้ายคลิปจะสรุปให้ให้สำหรับคนมีคู่ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือแล้วก็คนโสดนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ มาดูกันว่าในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ไพ่มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก The Hierophant The Magician Ace of Cups Ace of Swords Four of Swords The Empress The Hangman Six of Pentacles Two of Cups ไพ่ใบสรุปได้ Seven of Pentacles นะคะ ไพ่ใบแรก The Hierophant เป็นไพ่เริ่มต้นที่ดีนะ มันเหมือนกับในช่วงนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งดีๆ กำลังช่วยหนุนชีวิตของคุณอยู่ให้พบเจอกับคนดีๆนะคะ มีใครสักคนหนึ่งได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ เขาคนนั้นอาจจะเป็น The Hierophant เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้สำหรับ ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือหรือว่าคนโสดหรือว่า หรือคนที่มีคู่ก็ตามนะคะ หากคุณเข้ามาดูและได้ไพ่ใบนี้นั่นก็แสดงว่าในช่วงนี้ จิตใจของคุณค่อนข้างมีความ สงบนะคะ แล้วก็สามารถตัดสินใจอะไร แล้วก็พยายามยึดหลักในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆนะคะ บุญกุศลจะจะคอยหนุนนำแล้วก็ส่งเสริม แล้วก็ทำให้เรามีสติปัญญาให้เรามองเห็นทางออก นะคะ หมั่นตักบาตรตอนเช้าๆบ้างก็ได้นะคะ หรือว่า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพที่ในบ้านนะคะ The Hierophant บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภ หรือไม่อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่อายุห่างกับคุณหลายๆปี เขาคนนั้นเป็นคนที่ จิตใจดีมีความสุขุมเยือกเย็น นะคะ สามารถให้คำปรึกษาคุณได้ มีหน้าที่การงานดี เข้ามาในชีวิตคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ในตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะ มีหลายๆอย่างเข้ามา มีปัญหาอะไรใดก็ตาม คุณสามารถที่ใช้ความสุขุม นะจิตใจของคุณ แต่มันจะสุขุมได้ เราก็ต้อง อยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงด้วยนะคะ ว่า เราเป็นคนหมั่นปฏิบัตินะคะ ประพฤติในธรรม อะไรแบบนี้จะช่วยให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น มี The Magician เข้ามานะคะ แต่ก่อนที่จะไป The Magician เดี๋ยวเรามาดู The Hierophant ก่อนว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมว่า The Hierophant เข้ามาทำไม หรือว่าในช่วงนี้ ไพ่จะมาบอกอะไรเพิ่ม มีใครสักคนหนึ่งนะ คุณอาจจะส่งข้อความไปหาใครก็ได้หรือใครสักคนเนี่ย อยากจะส่งข้อความใดๆมาหาคุณนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดี ในเรื่องบางเรื่องในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ มีการติดต่อนะคะมาจากใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่คุณอาจจะรอมานานแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ ในตอนนี้คุณกำลังคุยอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้เหมือนกับคุยกันทางข้อความอะนะนะคะ หรือว่าบางท่านอย่างที่บอกว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณคุยอยู่เป็น อ่า อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ นะคะ มี เรื่องราวของชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามา มี The High มี The Hierophant เสร็จปุ๊บมันก็ยังจะมี The Magician The Magician เนี่ยเข้ามาทำไมเอ่ย นะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆนะนะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะ ก็ลองดูว่า เขาเป็นมิตร อ่า เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ ที่เข้ามาคนที่เข้ามาเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณได้ในหลายๆเรื่องเลย คอย support คุณ คอยเกื้อหนุนดวงชะตาคุณนะ The Magician เขาเป็นคนที่หน้าที่การงานดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี พูดเก่ง มีเสน่ห์ ทำให้คุณในตอนนี้ค่อนข้างที่จะ บางท่านพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นเพื่อนแล้วอยากจะในใจนี่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็น ชอบมากเนาะ อยากจะเป็นแฟนกับเขาก็มีนะคะ อืม ไพ่ก็ให้ความหวังกับคุณนะ ให้คุณมองโลกในแง่ดี สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ อ่า มีความชัดเจนในเรื่อง ความสัมพันธ์กับเขามากขึ้นก็ได้นะ ก็ลองพูดคุยดู แล้วก็แต่ละคนวันเดือนปีเกิดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราจะ การที่จะรักษาเขาไว้ได้นานแค่ไหนนั้น มันก็อยู่ที่คุณสองคนนะคะ ว่าเคมีตรงกันมากแค่ไหน นะคะ The Star มาบอกว่าให้มองพยายามมองโลกในแง่บวกนะคะ พยายามยึดหลักสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกับเปิดไพ่ใบแรกมาเนี่ยเป็น The Hierophant เนี่ย เป็นไพ่พระเป็น ขอให้คุณยึดยึดหลักสิ่งที่ถูกต้องไว้เสมอนะคะ ต้องดูว่าเขามีมีแฟนแล้วหรือยัง ดูว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็เดินหน้าได้เต็มที่ แต่ว่าถ้าเขามีเจ้าของเราก็รู้สึกว่าคุณจะพยายาม ยึดในสิ่งที่ถูกต้องนะนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันก็ การที่ชอบใครมากๆสักคนหนึ่งเราก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะหักห้ามใจยากพอสมควรนะ เรื่องหัวใจเนี่ยนะคะ เพราะว่ายังไงมันมี Ace of Cups เข้ามา หัวใจตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะ พองโต ได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ เคมีตรงกัน พูดคุยกันถูกคอ นะคะ มักจะส่งข้อความหากันอยู่เสมอนะคะ ปรึกษา อะไรก็ อืม รู้สึกดี คุยแล้วมีความสุขนะคะ เพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้ หรือใครสักคนหนึ่ง หรือว่าคุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากใครในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ารับข่าวคราว เป็นข้อความอะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่า Ace of Cups คืออะไร Ace of Cups นะ Ace of Cups เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ แต่มันมี The Hangman เข้ามานะคะ The Hangman เนี่ยมาสองใบเลยนะ ใบที่เปิดให้ตอนนี้แล้วก็ที่กำลังจะกล่าวถึงต่อไปนะคะ มารออยู่แล้ว The Hangman ในสำหรับ Ace of Cups ที่คุณได้พบเจอใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ไกลเกินเอื้อม ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ถ้าสมมุติว่ามันพัฒนาได้ง่ายคุณคงไม่ห้อยหัวอยู่แบบนี้ ก็แสดงว่าเขา หรือคุณอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณต้องคิดว่า เออ เราไม่สามารถที่จะก้าวไปต่อได้นะคะ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหยุดชะงัก อาจจะเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสารกันนะคะ บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศ หรือว่าเป็นการคุยกันผ่านข้อความอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าเพิ่งพบพูดคุยกันกำลังศึกษากำลังคุยคุยกันอยู่นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ แต่ละท่านถ้าคุณกำลังฟังอยู่คุณต้องรู้อยู่ในใจแล้วแหละว่าปัญหาของคุณคืออะไรที่ทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปต่อก็ลองเล่าให้ฟังได้นะคะ ในใต้คลิปนะคะ หลังคลิปจบว่า เออ ทำไมเพื่อนๆถึงไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านจุดจุดหนึ่งได้ เพื่อให้ความรักมันราบรื่น เพราะว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีคนมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วอะไรแบบนี้ มันจึงทำให้ต้องห้อยหัว มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันต้องต้องหยุดชะงัก เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าถามไปแล้วเขาไม่ค่อยตอบหรือเปล่า เพราะว่า อืม การโต้ตอบของคุณมันไม่ balance กัน มันคือแบบเหมือนกับใครส่งข้อความไปอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจะตอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองถามใจตัวเองดู แล้วมันมีปัญหาเนี่ย อย่างที่บอกว่าเนี่ย มี The Hangman แล้วก็มี Ace of Swords หนึ่งดาบ ดาบใหญ่ซะด้วยปัญหาใหญ่ๆที่มันคาใจคุณอยู่นะคะ คืออะไร คือใครสักคนหนึ่งคุณก็รู้แหละว่าเขาเนี่ย คนคนนี้นะ คนที่เป็นปัญหาในตอนนี้คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้าง ลองสลับกันดูอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่มักจะมีงาน มีงานยุ่งอยู่เสมอ แล้วก็ชอบออกไปพบเจอกับผู้คน ชอบไปปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ติดเพื่อน มีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่กับใคร เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็ศึกษาดูใจกันให้ดี ถึงแม้ว่าจะคุยสนุก แต่ว่าเราก็ต้องยึดหลักแห่งความเป็นจริงว่าตัวเราเป็นอย่างไร และตัวเขาเป็นยังไง สามารถที่จะจูนกันได้มากแค่ไหนนะคะ ก็ลองค่อยๆคุยกันไปก่อน มี Four of Swords เข้ามา บางท่านรู้สึกเหนื่อยเนาะ รู้สึกเหนื่อยบาง บางครั้งรู้สึกอยากจะ ยุติความสัมพันธ์ บางครั้งอยากจะ พัก มีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็ ถ้าเหนื่อยนะก็พักก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อ เพราะว่าอะไรเอ่ย ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะคะ บางท่านอยากจะหาเวลาสักพักเพื่อถามใจตัวเองว่า อืม ตอนนี้เราต้องการอะไร แล้วเขาให้เราได้แค่ไหนนะคะ แล้วเรากับเขาเนี่ยเป็นไปได้มากแค่ไหนเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับคุณพยายามหาทางออกให้กับตัวเอง มีตัวเลือกอยู่ว่าจะ ถอยหลังหรือไปต่อ หรือยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าถอยหลังหรือไปต่อ ตอนนี้อยากอยู่นิ่งๆ ขอคิดก่อน ยังไม่พร้อม มันเหนื่อย มัน ทรมานพอสมควรที่ สถานการณ์ที่มันก็ค่อนข้างที่อึดอัดใจ นะคะ บางครั้ง ยอมปิดตาตัวเองนะคะ บ้างที่จะแบบไม่รับรู้อะไรมากนะคะ รู้มากก็เจ็บมาก ยิ่งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ยิ่งเจ็บปวดนะคะ ว่า มันมี The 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 Empress เข้ามานะคะ The Empress เนี่ยบางท่านอย่างที่บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องใครสักคนหนึ่งที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็สาวๆบางท่านเนี่ยคุณก็อาจจะไปนั่งอยู่ในใจของชายหนุ่ม บางคนเราก็ได้นะ สาวๆราศีตุลนะคะ หรือไม่ หนุ่มๆตุลเนี่ยคุณก็มีสาว สาวๆอยู่ในใจว่าคนคนนี้ คุณอยากจะให้เป็นเจ้าของหัวใจคุณจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยมี The Wheel of Fortune เข้ามานะคะ ใครสักคนหนึ่งค่อนข้างที่จะคนโสดมีโอกาสที่พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ หรือว่าผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะชัดเจนขึ้น คุณจะสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ในเร็วๆนี้นะคะ ถึงแม้คุณมีคู่ก็ตาม คุณก็มีไพ่ที่โชคดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่คบกันมาได้สักพักหนึ่ง อาจจะได้รับข่าวข่าวดีเรื่องการมีลูกมีบุตร ภรรยาอาจจะกำลังตั้งครรภ์ หรือว่าคุณกำลังจะสละโสด มี เกณฑ์ที่จะได้วิวาห์แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย ลั่นระฆังวิวาห์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีที่เข้ามา แล้วมันมี The Hangman ด้วยนะคะ มาดูดีกว่าว่า The Hangman เนี่ยเข้ามาทำไม คุณได้พบเจอกับใครสักคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนจริงใจนะ แต่ว่าการที่คุณเป็น Hangman อยู่ตอนเนี้ย เพราะอะไรเอ่ย หรือว่า อืม ความสัมพันธ์ของคุณและเขา คุณรู้สึกคุณอยากจะ คุณมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจ คุณอยากจะพิสูจน์หัวใจให้กับเขาได้รู้นะว่าคุณก็ชอบเขา แต่ว่าปัญหามัน คุณรู้อยู่ว่าปัญหาคืออะไร อย่างที่บอกว่าบางท่านเนี่ย ไปเจอว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีคนคุยอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย หรือว่าตัวเราอาจจะมีคนคุย คุยอยู่แล้ว นะคะ มีปัญหาบางอย่างนะ เมื่อกี้คือยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งตัวอย่าง แต่ว่า คนเป็นร้อยเป็นพันนะคะ ลักษณะ ปัญหาก็แตกต่างกันออกไป The Hangman ในตอนนี้ อืม เหมือนกับบอกให้เพื่อนๆว่าคงต้องรอเวลาสักหน่อยนะ ให้สถานการณ์มันได้คลี่คลายสักหน่อย ตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่จะก้าวต่อไปไหนนะ ก็ไม่เป็นไร ยังไม่พร้อมก็ อยู่ในจุดที่เรามีความสุขนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็มันมี Six of Pentacles เนี่ย หกเหรียญคือการ คุณอยากจะช่วยเหลือเขา คุณ มีแต่ความรู้สึกดีๆ คุณอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ บางครั้งรู้สึกว่า คนคนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นแฟนคุณก็ได้นะ คุณรู้สึกว่า เออ เนี่ย แค่ได้คุยได้เป็นมีเพื่อนแบบนี้ดีๆก็โอเคแล้วอะนะ ถึงแม้ ถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะ มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว สำหรับคนโสดบางท่านที่ไปเจอคนที่ เขาอาจจะไม่โสดแล้วอะไรเงี้ย มีคนคุยแล้วนะคะ หากเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณบาง บางท่านที่พร้อมที่จะช่วยเนี่ย คุณก็ช่วยเขาอย่างเต็มที่เลยนะ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย นะคะ หรือว่าตอนนี้ถ้าหากคุณต้องการความช่วยเหลือจากใคร ก็มีคนหลายๆคนที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ มีทั้งไพ่พระ แล้วก็มีทั้งไพ่ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือการทำบุญทำทาน ช่วงนี้ก็ทำบุญเยอะๆนะคะ บุญกุศลจะได้ส่งผลให้คุณได้พบเจอกับคนที่ดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน นะคะ นอกจากจะมี Ace of Cups แล้วมี Two of Cups เรียกว่าความรักของบางท่านในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี เจอคนที่ถูกอกถูกใจมากๆเลยนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ ใครที่ ยิ่งเนี่ย อัศวิน ถือดาบคนนี้คือหนุ่มธาตุลมนะคะ พบเจอใครค่อยๆศึกษาดูใจกันไป อย่าเพิ่งไป เร่งเร้าอะไรเขามาก เพราะไม่เช่นนั้นเขาอาจจะตกอกตกใจได้นะคะ ค่อยๆใช้เวลาคุยไม่ต้องบุ่มบ่ามไม่ต้องใจร้อนนะคะ ใจร้อนเดี๋ยวไก่ตื่นหนีไปหมดนะคะ แล้วก็มีศิลปะในการพูดคุยนะคะ มีวาทศิลป์ในการพูดพูดคุย มี มีมุกบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าตุลบางท่านอาจจะคุยกับตุลด้วยกันเองก็ได้นะคะ มีหนุ่มๆ แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่านอกจากจะมีหนุ่มธาตุลมแล้วก็จะเป็นยังไงอีกบ้าง เนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ กงล้อของชีวิตของคุณเนี่ยมันได้หมุนไปอีกรอบหนึ่งแล้ว สิ่งเก่าๆ สิ่งใดที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งที่ดี เรื่องราวดีๆ ความรักของคุณ หัวใจของคุณในตอนนี้ที่มันเคยเจ็บปวดมานาน ตอนนี้มันได้เหมือนกับบางท่านได้ปลดล็อกแล้วอะนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือก็ตาม ตอนนี้คุณก็สามารถที่จะตอบหัวใจตัวเองได้แล้วว่า คุณต้องการอะไร หรือว่าคนโสดก็ตาม คุณสามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่จะหนุนนำให้คุณได้พบสิ่งดีๆคืออะไร คือการไหว้พระสวดมนต์ การนั่งสมาธิ แล้วก็การหมั่นทำบุญตักบาตรนะคะ ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะคะ มี Seven of Pentacles เข้ามานะคะ Seven of Pentacles คืออะไรเอ่ย คือความสัมพันธ์ของบางท่านมันไม่เป็นไปตามที่หวังสักเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ แต่อย่างที่บอกว่า สองดาบมาอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่อยู่ใน ในชีวิตคุณในตอนนี้ที่คุณกำลังเลือกอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์มัน มันไม่เป็นไป มันไม่ได้คิดว่ามันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไงเอ่ย ถ้ามันดีคุณคงไม่มานั่งใต้ต้นไม้นั่งเบื่อนั่งเซ็งอยู่ตรงเนี้ย มีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ คุณก็ไม่เอา คุณรอ คุณเลือกรอเฉพาะคนที่คุณชอบ ใครไม่ชอบคุณก็ไม่คุยนะคะ คุณคุยแต่เฉพาะคน คนที่คุณรู้สึกดีอะไรแบบเนี้ย อืม ตอนนี้รู้สึกว่าคุณมีกฎเกณฑ์อยู่ในหัวใจพอสมควรนะ นี่อย่างที่บอกว่าบางท่านเนี่ย ต่อสู้กับความต้องการในใจของตัวเอง และพยายามรอ รออะไรบางอย่าง รอ เพราะว่าคุณมีความหวังอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะ คุณมีความ ความศรัทธาอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะ เซนส์ของคุณในตอนนี้มัน มันเหมือนกับบอกว่า อืม มันต้องเป็นแบบนั้น แล้วคุณก็เชื่อว่ามันจะผ่านมันไปได้ คุณเชื่อว่าคุณรอแล้วมันจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ ก็เคารพการตัดสินใจของทุกๆท่าน ตอนนี้เหมือนกับเพื่อนๆกำลังรอความหวัง รอสิ่งที่ดี รอโชคอะไรแบบนี้อยู่นะ รอความรักจากเขาคนนั้นนะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่สรุปให้ว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนมีคู่ก่อนคนมีคู่นะ มันมีสิบดาบเข้ามา ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของแต่ละท่านในช่วงนี้อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ อ่า มักจะงอนแฟน แฟนก็ยุ่งอยู่กับเรื่องงานนะ ไม่มีอะไรหรอก เขาก็แค่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็เคลียร์งานเสร็จเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาคุณน่ะ มี The Judgment เข้ามาเนี่ย กามเทพมาเป่าแตรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ได้รับข่าวคราวอะไรจากเขาอะนะคะ ทะเลาะกันสุดท้ายเขาก็กลับมาง้อนะคะ เพราะว่าเขารักคุณอยู่เต็มหัวใจ อาจจะมีของขวัญของฝากจากคนรักด้วยนะ เนี่ย Two of Cups มา รอบที่สองแล้วนะ นี่ก็ Two of Cups นี่ก็ Two of Cups ไหมหยินหยางเนี่ยมันกลมกลืนกลมเกลียวกันนะคะ สองรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เนี่ยคุณไม่ต้องน้อยใจแล้วนะคะ เนี่ยสี่ดาบบางท่านน้อยอกน้อยใจแฟน แฟนไม่ค่อยมีเวลาให้ แฟนเดินทางไกล วิตกกังวลว่าเขาจะไปมีกิ๊ก อ่า ขอให้ปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันเป็นความคิดในแง่ลบนะคะ ทิ้งมันไป ตอนนี้เราคิดแต่สิ่งที่ดีดีกว่า เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันดีนะนะคะ มีกามเทพ มีทั้งสองถ้วยนะคะ ความรู้สึกดีๆของคุณยังมีต่อกันและกันอยู่นะ มี Five of Pentacles ช่วงนี้เหงาหน่อยแหละนะคะ สิ้นเดือนงานยุ่งนะคะ สิ้นเดือนแฟนของคุณอาจจะกำลังเคลียร์ปัญหาบางอย่างนะคะ เนี่ย เห็นไหมว่าถึงมีปัญหากันยังไงก็ตามด้วยความรักของคุณและเขา สุดท้ายก็กลับมาจูบปากกันเหมือนเดิม กลับมาจับมือกันเหมือนเดิม มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าลมให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองบางครั้งฉุนเฉียว บางครั้งประชดประชันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกก็เหนื่อยเหมือนกัน บางครั้ง บางครั้งเขายุ่งเรื่องงานจริงๆ บางครั้งเขา ก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ ที่จะเคลียร์เรื่องต่างๆ สุดท้ายเขาก็จะกลับมาอธิบายให้คุณฟังว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังแคร์คุณนะ เขาก็ยังใส่ใจคุณนะ ยังรักนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะได้ไพ่ The Strength ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือตอนนี้มีความคิดอะไรที่มันทำให้ตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจก็อย่าเก็บมาคิดเยอะ The Strength บอกว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่มักจะเข้ามาวัดใจของคุณนะคะ พูดจากันดีๆ แล้วก็อย่าแข็งใส่คนรักบ้างมากไปก็ได้ เขาตอนนี้เขาก็แคร์คุณคนเดียวแหละนะคะ เนี่ยกุญแจเขาก็ไขเข้าไปคุณก็ได้ใจเขา เขาก็ได้ใจคุณเนี่ย สองฝ่ายก็พยายามทำในสิ่งที่ดีๆให้แก่กันอยู่นะ ผู้ชายก็เก็บเงินมาสู่ขอคุณอยู่ ผู้หญิงก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ หกเหรียญนี่คือการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะนะคะ การเข้าใจการรับได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เจอกันคนละครึ่งทางเนี่ยมี The Sun ดีที่สุดในสำรับนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคนรู้จักคนรู้ใจกันในอนาคต ความสัมพันธ์มันก็จะวนลูปไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆเก็บเกี่ยว ค่อยๆศึกษาดูใจ ความรักไม่ต้องรีบร้อนอะไร เพราะยังไงคุณก็คือคู่ของกันและกันอยู่แล้วนะคะ The Hierophant ก็มาอีกแล้วนะคะ ให้มันทำบุญ ให้มันกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางบ้างก็ได้ ไพ่บอกให้คุณหมั่นเติมบุญน่ะนะคะ อืม คุณได้พบเจอคนดีๆ แล้วก็สิ่งที่คุณได้ทำน่ะ บุญเก่าๆนะ มันคอยหนุนหนุนคุณอยู่นะคะ แต่ถามว่าบุญหมดได้ไหม หมดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นเติมนะคะ ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ มีเจ็ดไม้ มีแปดไม้ เรียกว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็มี The Lovers คือความรักสุกงอมแล้วนะคะ ในช่วงนี้ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนก็ได้ The Lovers นะคะ ถ้าไม่ใช่ชาวราศีเมถุนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงนี้ ความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะได้มีช่วงเวลาดีๆให้แก่กันนะคะ เติมความหวานให้แก่กัน เติมกำลังใจให้แก่กันนะคะ ก็ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือ ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ ไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ ได้พบเจอกับคนดีๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ทะเลาะกันก่อนหน้านี้ ก็ได้กลับมาเคลียร์หัวใจนะคะ แล้วก็จับมือกันแน่นๆ เดินก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดได้ไพ่ The Strength นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ แล้วก็มันมีสองดาบอยู่ในช่วงที่บาง บางท่านกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครสักคนในโลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้วก็บางครั้งคุณรู้สึกว่า การอยู่คนเดียวเนี่ยก็มีความสุขอยู่นะคะ แต่ว่าคุณอยู่คนเดียวได้ไม่นานหรอก เพราะว่ากามเทพมาแผงสอนแล้วนะคะ The อ่า The Judgment นะคะ กามเทพมาเป่าแตร มาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเร็วนี้คุณจะได้รับข้อความจากใครสักคนหนึ่ง หรือไม่คุณนั่นแหละเป็นคนที่ทักเขาไปก็ได้นะคะ มีกรกฎ มี The Chariot อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ หรือไม่ก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่อยู่ห่างไกลกัน อยู่คนละจังหวัดคนละประเทศนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปมาหาสู่กัน คนคนนั้นเนี่ย หนุ่มๆมีโอกาสที่จะพบเจอกับสาวที่ถูกอกถูกใจ The Empress มาสองครั้งนะ The Empress มา หนุ่มๆอาจจะได้พบเจอกับสาวๆที่คุณอยากจะให้เขาเนี่ยเป็นแม่ ของลูกของคุณในอนาคต หรือว่าสาวๆอาจจะได้ มีหนุ่มๆมา ขายขนมจีบอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการดูไพ่โดยรวมนะ สามารถดูได้ทั้งชายหญิงแล้วก็ แอล จี บี ที นะคะ สาวๆ บางท่านเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณได้ไปนั่งอยู่ในหัวใจของชายชายหนุ่มสักคนหนึ่งแล้วแหละว่าเขานี่อยากให้คุณ เป็นตัวจริงในหัวใจเขานะคะ เนี่ย กามเทพมา ได้แต่ไพ่ดีๆนะ ไพ่ Major Arcana สามใบติดนะคะ คนโสดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้เรียกว่า ลองสังเกต ชีวิตของคุณดูจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะคะ คนโสดมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ ก็ลองเปิดใจแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณรอนะคะ แล้วจะสมหวัง แล้วก็ จบด้วยไพ่ The Wheel อ่า ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ มาบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับ หนึ่งเลยอาจจะเป็นคนเก่าๆ จากในอดีตชาติกลับมา คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเนี่ยคุณเคยพบเจอมาจากที่ไหนสักที่หนึ่ง นะคะ คนคนนี้ทำไมคุ้นหน้าจัง คนคนนี้ทำไมคุยกันแค่ไม่กี่วันรู้สึกว่าทำไมเหมือนคุยกันมานานแล้ว เหมือนเคยคุยกันมานานแล้ว เหมือนเดจาวูอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ไพ่สามใบติดไม่เท่าไหร่นะ มีไพ่ใบที่สี่ซึ่งเป็นทั้งหมดนี้คือไพ่ Major Arcana นะคะ เป็นไพ่ ใบใหญ่ๆในสำรับนะคะ มาบอกเพื่อนๆชาวโสดว่า คนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอกับคู่แท้ รักแท้ คนที่เคมีตรงกันที่คุณเจอแล้วคุณปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ มองเขามองแทบเหลียวหลังอะไรแบบนี้ต้องรู้จักให้ได้คนคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่าๆก็เป็นไปได้นะคะ คนเก่าๆอาจจะกลับมานะคะ ใครสักคนที่ยังรอคนรักเก่า มีใครก็อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาง้อขอคืนดี ก็ลองให้อภัยดูถ้าคุณยัง รักกันอยู่นะคะ มีสองกรณีคือคนเก่ากลับมากับ รักครั้งใหม่ที่สดใส นะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับ คนโสดชาวราศีตุลไม่โสดแล้วนะ มีเพื่อนคุยแล้วนะนะคะ เก็บรักษาความสัมพันธ์เหล่านี้ไว้ให้ดี ด้วยความที่คุณเป็นธาตุลมมักจะมี คำพูดใดๆเป็นคนที่พูดตรงดังนั้นให้ระมัดระวังคำพูด ให้ไว้มากๆนะคะเพราะว่าการพูดอะไรที่บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจ นะคะแต่มันอาจจะทำให้อีกคนหนึ่งเสียอกเสียใจได้นะคะเพราะเตือนเพราะว่าอะไรเพราะอยากให้คุณรักษาความรักครั้งนี้ ไว้ให้นานที่สุดว่าว่าเขาเป็นคนดีจริงๆคนที่คุณจะได้พบในเร็วๆนี้ นะคะหรือว่าบางท่านพบแล้วนะนะคะกำลังคุยกันอยู่เลย ก็ยินดีด้วยนะคะรักษาเขาไว้ให้นานๆนะคะคนคนนี้ดีมาก ก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับชาวราศีตุลก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะ สิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไปสุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ไว้พบเจอกันคลิปหน้าขอให้ชาวราศีตุลโชคดีสวัสดีค่ะ